ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
คามุยโซนเว็บสุ่มโมเดลนารูโตะสุ่มง่ายได้จริงเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอยเอยเอย yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ตามคำเรียกร้องเลยนะฮะผมจะมารีวิว 2 หางให้กับทุกคนดูนะครับ นั่นก็คือ 2 หาง Gen 1นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ สองหาง Gen 1เนี่ยก็อาจจะสอนหาสัตว์หางหน่อยครับ ก็คือว่า สองหางนะครับ ตอนเนี้ยคือว่าไม่ว่าจะเป็น2หางหรือสัตว์หางตัวไหนนะครับที่เป็น Gen 1เนี่ยสามารถหาได้จากบอสมาดาระแล้วก็หาได้ตามเวลาเกิดนะครับสองหางเนี่ยจะเกิดอยู่ที่2:10 นนะครับใครที่กำลังจะหาเนี่ยก็แนะนำเลยนะครับตอนเวลาบ่ายโมง10 นาทีนะครับนับจากเวลาจริงนะฮะทุกคนครับก็ไปหากันได้เลยนะฮะโอเคครับเพื่อนๆฮะคือว่าสองหางในเกมเนี่ยถ้าผมอ่านแล้วนะเขาน่าจะชื่อ Mao Tailed Spirit นะครับ ใช่หรือเปล่ามาโอหรือเปล่าครับหรือเมาเฮ้ยไม่มาเมามั้งไม่ได้กินนะเมื่อคืนล้อเล่นนะฮะ <laughs> คือผมไม่กินเหล้านะครับน้องๆทุกคนครับก็เอาเป็นตัวอย่างได้นะครับอย่ากินเลยครับมันไม่ดีนะฮะโอเคมามันก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับมาผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็ไม่เป็นการพูดพร่ำทำเพลงนะฮะกดแซ่แปลงร่างมา สองหางเยี่ยมาแล้วนี่ครับทุกคนนี่ก็คือสองหางร่างแรกนั่นเองนะฮะแอนิเมชันโคตรที่จะสวยเลยนะฮะมันจะมีอักขระสีดำนะครับนี่เป็นแมวนะฮะแมวนี่ประมาณนี้ไอ้เจ้าแมวไอ้เจ้าแมวสีฟ้านี่เลย stat นะครับเพื่อนๆฮะก็จะบวกอยู่ที่ 1,800 หมดเลยยกเว้นหมัดนะฮะหมัดเนี่ยจะบวกอยู่ที่ 2,200 นะฮะโอเคมาดูตอนวิ่งครับตอนวิ่งนี่ก็ถามว่าเร็วขึ้นไหมก็เร็วขึ้นครับแต่ว่าถามว่าช้าไหมก็ยังช้าอยู่นะฮะโอเคมาเรามาดู skill Z ของเขากันดีกว่า skill Z วู้ โอ้เป็นไฟสีฟ้าเขาสวยทุกคนครับผมชอบไฟของสองหางมากเลยนะแอนิเมชันมันไม่เหมือนใครดีนะครับโอ้โหแล้วเป็นไฟที่สวยมากแล้วก็ skill Q นะครับย่ากำลัง จงรับเสียงคำรามจากข้าไปโอเค skill Z ใหม่แล้วกันครับนี่ skill Z ผมชอบมากเลยนี่ ระยะโคตรไกลโอเคครับต่อมาครับก็คือโหมดที่2ก็คือ Z2 นั่นเองกดเลยนี่ฟอร์มที่2มาแล้ว ผมจะขอเรียกว่ามาโอแล้วกันครับนี่เป็นไงครับทุกคนสองหางนะสองหางของแท้เลยอันนี้ ไฟโคตรสวยครับเพื่อนๆดูครับโอ้ไฟสวยมากสวยมากจริงๆนะสองหางครับผมโคตรชอบเลยนะฮะ โอเค stat นะครับจะบวกทุกอย่าง 2,100 ยกเว้นหมัดนะครับจะบวก 2,600 ต่อมาเนี่ยก็มาดู skill Q กันดีกว่า skill Q ก็เป็นการคำรามเหมือนเดิมโยโฮ แล้วก็ skill Z นะครับ skill Z โอ้ skill Z ก็เป็นการยิงไฟสีฟ้าเหมือนเดิมเลยนะฮะเพื่อนๆฮะ นี่เลยคือแบบโคตรเท่เลยนะฮะโอ้มีหูด้วยน้องแมวน้องแมวสีฟ้า นี่ก็ประมาณนี้นะครับต่อไปก็คือฟอร์มที่3นะฮะยะ Z3 มา นี่ครับเพื่อนๆโอ้โหแต่ว่าร่างนี้ <laughs> มันไม่ค่อยจะเท่สักเท่าไหร่เลยนะครับเพื่อนๆฮะคือถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยสองหางนะครับเวลาเปิดโหมดเนี่ยเขาจะยืน2ขาหรือเปล่าแต่ว่า Gen 1ตอนนี้นะครับคือเขายืน4ขาครับอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเพื่อนๆครับดูหน้าตามก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะดูครับแล้วแต่ว่าผมมันกลายเป็นสีแดงอะทุกคนมันออกแบบปีศาจ ปีศาจนี่เลยครับเพื่อนๆก็จะมีสองหางนะฮะแล้วก็จะเป็นสีก็จะเข้มขึ้นแล้วนะถามว่าสวยไหมสำหรับผมผมไม่ค่อยชอบร่างอาภรณ์ปีศาจร่างนี้เลยนะฮะโอเค stat นะครับจะบวกทุกอย่างอยู่ที่ 2,500 ยกเว้นหมัดนะครับหมัดเนี่ยจะบวกเยอะที่สุดก็คือ 3,000 นะฮะโอเคฮะมาเพื่อนๆเรามาดู skill กันดีกว่า skill Z อู้ skill Z นะครับก็เป็นรูปบอลสัตว์หางดูมต่อมานะครับนั่นก็คือ skill Q skill Q ก็จะเป็นอย่างนี้เลย skill Q นะครับก็จะเป็นการคำรามเหมือนเดิมเลยต่อมาก็ ในการวิ่งนะครับในเรื่องของการวิ่งนี่เหมือนจะวิ่งเร็วกว่าฟอร์มที่1ถึงฟอร์มที่2หรือเปล่า ฟอร์มที่2ครับอันนี้น่าจะเป็นฟอร์มที่3ถ้าจำไม่ผิด โอเคครับเรามาดูฟอร์มที่4กันดีกว่ามา นี่มาแล้วข้าเนี่ยได้ทำการขโมยจักระของสองหางมาอู้ทุกคนดูแอนิเมชันครับ ดูแอนิเมชันสิโอ้โหอัคระวิ่งไปวิ่งมานะครับเท่มากโอเคครับ stat นะครับจะบวกทุกอย่างอยู่ที่ 2,650 นะครับแต่ว่าหมัดเนี่ยจะบวก 3,000 เท่าเดิมเลยนี่ความเร็วในการวิ่งนะครับก็เพิ่มขึ้นนิดนึงนะฮะไม่เยอะแล้วก็ต่อมาครับ skill Z นะครับอู้ skill Z นะครับกระสุนบวกจากสัตว์หางนี่โอ้โหโคตรเท่เลยโอ้ตอนจบแอนิเมชันนะครับมีไฟสีฟ้าด้วยโอ้โหโคตรสวยต่อมานะครับนั่นก็คือ skill Q นะครับ skill Q อู้ skill Q ก็ยังเป็นการคำรามอยู่อีกเหมือนเดิมเลย ฟอร์มถัดไปนะฮะนั่นก็คือฟอร์มที่5โอ้ฟอร์มที่5มาแล้วนี่ก็จะเป็นร่างที่ได้รับจากกระจากสองหางมาเต็มๆนะฮะ โคตรเท่เลยนะครับทุกคนครับก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยนะครับทุกคนเวลาเข้าโหมดเขาเรียกว่าโหมดอะไรนะเปิดโหมดสัตว์หางแล้วกันนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย สวยมากครับแอนิเมชันสวยมากต่อมานะครับก็คือ stat นะครับ stat เนี่ยจะบวกทุกอย่างนะครับอยู่ที่ 2,800 นะฮะแต่ว่าหมัดเนี่ยจะบวก 3,000 เท่าเดิมเลยแล้วก็ skill Q นะครับมาเริ่มกันที่ skill Q กันเลย skill Q ย่าก็เป็นการคำรามอีกเหมือนเดิมต่อมานะครับนั่นก็คือ skill Z นะครับ skill Z อู้โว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 ้สองหางครับเพื่อนๆอู้หูอู้หูว้าวเสียงแมวนะครับเพื่อนๆ <laughs> ไม่รู้หาเอฟเฟกต์จากไหนนะครับก็เลยใส่เองซะเลยนะฮะก็คือว่าสองหางนะครับเท่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆฮะในการวิ่งนะครับก็วิ่งเร็วอยู่ประมาณนึงนะครับไม่ได้เร็วมากครับทุกคนอาจจะวิ่งเร็วกว่าโหมดที่แล้วนิดนึงนะฮะโอเคเรามาดูในที่มืดกันดีกว่านะครับ ในที่มืดนี่สวยมากครับเป็นไฟสีฟ้านะครับสีฟ้าสีน้ำเงินแล้วอยู่ในที่มืดเนี่ยโอ้โหโคตรเปล่งประกายครับเพื่อนๆต่อมาเนี่ยเราก็มาพบกับฟอร์มสุดท้ายฟอร์มที่6มายะสองหางล่างเซียนหงวิถีโอ้โหสุดยอดไปเลยจะทำเสียงหล่อทำไมครับเนี่ยโอเคครับ stat เนี่ยจะบวกทุกอย่างนะครับอยู่ที่ 2,900 หมดเลยนะฮะแต่ว่าหมัดเนี่ยจะบวกอยู่แค่ 3,100 นะฮะ แล้วก็ในการวิ่งนะครับในการวิ่งก็แทบไม่ได้ต่างจากเดิมเลยแต่ว่าสามารถบินได้ครับเพื่อนๆบินได้จนกว่า MD จะหมดเลยไม่เสียค่า stamina นะครับนั่นก็คือหลอดสีส้มนั่นเองสามารถบินได้จนกว่า MD จะหมดนะฮะโอเคลงมาปึ๊บโอเคเรามาดู skill Z กันดีกว่านะครับเพื่อนๆ skill Z นี่เพื่อนๆครับสองหางโอ้โหโคตรเท่สามารถบังคับได้แล้วก็สามารถยิงลูกบอลสัตว์หางเองได้ด้วยครับด้วยการคลิกนะครับที่เมาส์หรือการกดที่จอมือถือนะฮะ ต่อมานะครับนั่นก็คือ skill Q skill Q เป็นการยิงลูกแก้วนะครับลูกแก้วหรือลูกบอลสีดำข้างหลังเรานั่นเองนะฮะต่อมานะครับเพื่อนๆฮะเรามาดูคลิกขวา Z กันดีกว่าคลิกขวา Z ครับ นี่เอาทุกคนครับอันนี้ไม่ใช่คลิกขวา Z นะถ้าเป็นคลิกขวา Z จริงๆเนี่ยคือมันจะไม่สามารถขยับตัวได้นะครับแล้วก็คือผมแนะนำเลยอย่าไปกดเลยนะครับกด Z ธรรมดาจะดีกว่าเยอะเลยนะ โอเคมาต่อมาคลิกขวา Q กันดีกว่านะครับคลิกขวา Q คลิกขวา Q นะครับจะเป็นกระสุนวงจักรลูกบอลสัตว์หางนะครับแบบนี้เลยโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับเพื่อนๆครับ คือแบบว่าตอนกลางคืนเนี่ยสองหางโหมดนี้นะครับโคตรเปล่งประกายเลยนะนี่ทุกคนครับมันคือโหมดที่5นะครับเพื่อนๆนี่สองหางนะครับจะมีทั้งหมด อยู่ที่6ฟอร์มนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับโอ้โหโคตรเท่เลย เท่จริงๆนะครับ มาครับเพื่อนๆฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าคลิกขวา Z เนี่ยมันไม่น่ากดยังไงนะครับคลิกขวาแล้วกด Z ครับเอ้า แสดงว่าสองหางของเราเนี่ยมันไม่บั๊กนะครับเพื่อนๆ ก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีแค่ skill Z อย่างเดียวนั่นแหละครับ คลิกขวา Z เนี่ยมันไม่มีประโยชน์อยู่แล้วนะครับ โอเคเพื่อนๆฮะมาเดี๋ยวผมจะมาคลายความสงสัยให้กับเพื่อนๆนะว่าสัตว์หาง Gen 1ของเรามันมีร่างเบริออนหรือเปล่านะครับ ก็ให้เราเนี่ยพิมพ์คำสั่งไปเทนทาจิออนนะครับเทนทาจิออนปุ๊บแล้วเดี๋ยวผมจะกด enter นะครับทุกคนครับ กด enter ไปเลยComing in later update นะครับ นั่นก็คือว่าสัตว์หาง Gen 1ของเราเนี่ยยังไม่มีโหมดแบริออนมาให้เราเล่นกันนะครับเพื่อนๆฮะเราก็ต้องรอผู้พัฒนานะครับเขานำโหมดเบริออนของสัตว์หาง Gen 1เนี่ยเข้ามาให้พวกเราก่อนนะ ถึงเราจะเปิดโหมดได้นะครับ ก็ฟาร์มเวลรอกันได้เลยนะครับเพื่อนๆครับโอเคฮะทุกคนฮะก็คือว่ารีวิว2หางนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเป็นไงครับสวยมากเลยนะผมโคตรชอบเลยโอเคครับทุกคนครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากTONMAI STUDIOกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สองหางออกมาเลยโอ้โหลูกพ่อโคตรเท่ว้าวโอ้โหโคตรเท่เลยเย้ โอ้เท่จัดเลยสองหางของข้าว้าว